วันนี้เอาใจสายเนื้อชวนเพื่อนๆมาทำน้ำตกเนื้อทานกันครับ ผมใช้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ทำแบบง่ายๆแบบไม่ต้องก่อถ่านย่าง แต่เสร็จแล้วบอกเลยว่าอร่อยถูกใจมากครับ หมักเนื้อมาได้ชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาย่างกัน ย่างในกระทะดาดกระทะเอาครับ เนื้อลงไปเลยครับ เราใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ เราพลิกไปพลิกมาพอสุกประมาณนี้ครับ ประมาณสัก 80% เนี่ยครับใช้ได้ครับ เราจะไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาลวนอีกรอบหนึ่งใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ เรามาปรุงกันเลยครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาว ผงปรุงรสครับ พริกป่นครับข้าวคั่ว คลุกเคล้า หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งครับ ต้นหอม ปิดท้ายที่สะระแหน่ ใส่สะระแหน่แล้วเบาๆมือนะครับ เนื้อน้ำตกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู